กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ FEETV อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำฟาร์ม Rabbit นั่นเองนะครับผม Rabbit ก็คือกระต่ายนั่นเองนะครับผมโดยที่เราแบบไม่ต้องไปหามันมันจะมาหาเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนสร้างกับดักกับดักอะไรวะกับดักนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมน้องๆก็คือจะต้องเตรียมคือประมาณนี้นั่นเองครับแค่ทำแบบนี้นะครับผมสี่เหลี่ยมให้มันอยู่ตรงกลางสี่เหลี่ยมประมาณนี้แล้วก็ผมก็จะเอาน้ำมาก่อนนะครับผมผมเริ่มเอาน้ำมันเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอทิ้งอันนี้ไป ก็ขุดไปตรงนี้นะครับผมขุดแล้วก็วางน้ำโอ้โหน้ำผมแบบจะใสมากเลยนะครับผมเพราะว่าผมใส่มอดนั่นเองนะครับผมโอเคจากนั้นก็วาง วางอันนี้นะครับผม วางอันนี้ นี่ มันจะมีน้ำอยู่นะครับผมข้างล่างโอเคประมาณนี้จากนั้นก็เราก็ขุดให้มันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอ สร้างอันนี้ก่อนแบบนี้ทำแบบนี้นะครับผมนี่ให้มันขึ้นสองบล็อกนั่นเองตรงกลางแล้วก็ผมก็จะเอาแครอทแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะเอาที่ขุดก่อนนะครับผม มาขุดแบบนี้ แล้วก็ใส่แครอท นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็แล้วก็เอาอันนี้นะครับผมวางข้างบนนี้แบบนี้ แล้วก็วางอันนี้ตรงกลางนะครับผมเพื่อให้กระต่ายขึ้นมาข้างบนนั่นเองแล้วก็เราก็วางปุ่มเหยียบตรงนี้นะครับผมปุ่มเหยียบข้างๆโอเคประมาณนี้ โอเคจากนั้นก็ เฮ้ย จากนั้นก็เราก็วางประตูนะครับผมเพื่อเราจะดักกับ จะดักอะไรวะ rabbit หรือว่ากระต่ายนั่นเองนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอรอเวลาให้มันโตก่อนนะครับผม คือมันจะโตเปล่าวะมันจะมีน้ำไหมเอ้ยมันมีน้ำอยู่นะครับผม รอมันโต แต่ผมก็ไม่อยากรอนะผมผมจะเอาวันมิว โบมิวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยว bone meal เออ bone meal ผมก็จะเอาให้มันโตเลยนั่นเอง เดี๋ยวผมนี่ประมาณนี้ โอเคนะผมจากนั้นผมก็จะลองปล่อยกระต่ายดูนะครับผมว่ามันจะเข้าตาม มันจะเข้ากับดักเราหรือเปล่าว่ามันจะเข้าประตูของเรานั่นเองนะครับผม โอเคเราไปรอชมกันเลยนะครับผม มันจะเข้าเปล่าวะ เอ๊ะมึงเห็นมึงเห็นแครอทหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราดูว่ามันจะเข้ากับดักเราหรือเปล่ามามาแล้วมาแล้วตัวนึงนะครับผมมาแล้วมาแล้วให้มันเห็นแครอทเฮ้ย มามาแล้วเพราะมันเข้ามาแล้ว ดูดิติดแล้วคนนึงติดแล้ว ติดแล้วสอง มาเราดูเราดูติดแล้วสาม นี่มันจะเป็นกับดักอ่าเนี่ยมันมันขโมยแครอท เอ้ย รอรอรอ ฝั่งนี้ยังไม่เข้ามานะผมฝั่งนี้มันรออะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวดิฝั่งนี้ก็ยังไม่เข้าเข้ามาแล้วมาประมาณกี่ตัววะน่ะ มันกำลังเข้าอ่ะมันกำลังเข้าดูดิ เอามันออกไปละ เฮ้ย มามามาแครอทมาอยู่ตรงนี้เว้ย ดูดิ โอ้โห โคตรคูลอ่ะกับกับกับดักแครอทแม่งโคตรเท่ ดูดิ <laughs> กับกับกับดักกระต่ายแล้วก็แบบไม่ต้องรอดูดิ ถ้ามันติดปุ๊บแล้วก็แบบเอาตีมันเลยนั่นเองนะผม โอเคนะผม ก็จะประมาณนี้นะผม คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผม คือผมทำตามจาก TikTok นั่นเองนะผม คือแบบเขาผมก็ไม่รู้ว่ามีวิธีนี้อยู่นะครับผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม ก็อยากให้ใคร ถ้าใครอยากให้ผมสร้างคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย